ใช่ พี่เขาไม่มีใครกล้าใช้สักคนอ่ะ เพราะมันก้องแกงอ่ะ ซื้อโต๊ะมาให้พนักงานไว้ทานข้าว แต่มันก็สมราคานะ <laughs> ก้องแกง วันที่ยี่สิบสามบัตรหน้างานเท่าไหร่คะพี่กิ๊กยี่สิบสามไหน น้องน้องเตยเปิด จี พี เอส มันขึ้นบอก ขึ้นค่ะ ขึ้นใช่ไหม
เหนือเนตร
อ้าวขึ้นค่ะขึ้นค่ะ ทุกคนค่ะ <laughs> เขาบอกว่าแสงเขาดูพวกเธอเห็นไหมเขาบอกว่าพวกเธอทำคอนเทนต์รัวๆเลย อ่า
ว่าง เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำใหม่พรุ่งนี้ทำใหม่
ใช่ค่ะฝนตกแต่ตอนนี้หยุดแล้วนะคะ อากาศปลอดโปร่งแล้วจ้า
ใหญ่
ใช่ค่ะ แห่เทียนที่โคราชสวยมากค่ะ ทุกคนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ยี่สิบสามสิงหาหนึ่งสองเก้าค่ะ อืมงานยี่สิบสามสิงหานะคะ ก็ติดต่อได้ที่ทับหน้านะ ทุกคนนะ
แม่คุณช่วยอาหารก่อนเหรอ
ไม่มหานครมันคนเยอะเลยไม่กิน
แล้วอันนี้ได้ไหม
ก็ร้านปกติกินไม่ได้หรอ
ได้คือร้านเก่าๆที่แม่เคยไป
นั่นแหละแบบนั้นแหละ มหานครมันมีแต่ผักเลยไม่มีแป้งสักนิด เดินเบาก่อนนะ เดินทีเดียวโยกเลยนะ อ่ะโอเค ขอบคุณค่ะ อุ้ย ใครล่ะ ออกยังไงนี่ เออ เขาไปเชิญใครเขา โอ้เพลียแป๊บ มือไปโดนมาคะ ขอโทษทีนะ ใครเห็นน้องแก้มทำคอนเทนต์บ้าง อื้อหือ
เฮ้ย
ไป
เอาจำได้หรือเปล่าหรือว่าเป็นหนูอ่ะ
วันนานนิทรรศการ วันนี้สามเจอคณะน้องค่ะ อืมไปกินใกล้
ไหนดูสิ
ๆจำได้ค่ะ โอเค
เอาอะไรที่
ขอบคุณนะคะ อ่ะก็ฝากบอกกันด้วยนะคะว่า อ่า ทางบ้านสอนรักเพชรวิเชียรนะคะ ไม่ได้มีกลุ่มปิดใดๆทั้งสิ้นนะ ก็ช่วงนี้ที่เป็นกลุ่มปิดก็ไปติดต่อที่อ่าเพจบ้านฟ้านาวาติดลมเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ไม่ต้องชำระอ่าค่ากลุ่มปิดอะไรใดๆทั้งสิ้นเข้ามานะ เพราะว่ามันชำระคืนยากมากๆเลยนะคะ รู้สึกทับหน้าจะให้ผ่านสอนรักเนชนกอะค่ะ ไม่นะคะเขาจะเขาเปิดอันใหม่นะทุกคนไม่ใช่นะ ติดต่อลองดูดีๆนะคะ อย่าสับสนนะ คนขาลองดูดีๆนะ ใครซื้ออะไร ซื้ออะไร หิว นั่งมดวัน ไม่ไม่กินนั่งมดวัน